ฉันลืมตา ตื่นขึ้นมาก็ไม่คุ้นมัน ไม่มีเสียงใด
ชัยกร
ฉันเงียบ
นั่นมันสร้อยข้อมือของหนูนิสานี่
คุณพี่ทราบได้ยังไงครับ
ก็พี่เป็นคนให้สร้อยนี้กับหนูนิสาเป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว ชัยกรไปเจอมาจากไหน
ถ้ารู้เจ้าของแล้วก็ดีครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปคืนหนูนิสาเอง
จ้ะ
สร้อยข้อมือของหนูนิสา ไปตกอยู่ข้างริมสระบัวได้ยังไง
คุณตาคะ นี่ก็บ่ายแล้วนะคะ มากินข้าวกันเถอะค่ะ
เอ้ย เอ็งเอาอะไรมาให้ข้ากินน่ะ ไม่เห็นต้องลำบากเลย ข้าเนี่ยกินอะไรก็ได้ ข้ากินเพื่ออยู่ ไม่มีอะไรกินข้าก็ขอวัดกิน
วันนี้มีไข่พะโล้ผัดลูกชิ้น แล้วก็แกงเทโพ น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ มากินข้าวเถอะนะคะคุณตา นะ กินหน่อยนะคะ รสอุตส่าห์ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะคะ นะคะ
กินก็กิน
น้ำค่ะ
ใจนะ
คุณตาคะ บ้านนี้เป็นที่ของคุณตาหรือเปล่าคะ
คนจนๆอย่างข้าเนี่ยเหรอจะไม่มีบ้านมีช่องกับเขาอยู่ ข้าได้รับความเมตตาจากคุณชายพานุกร ท่านให้ค่าเช่า ราคาถูกๆ
อ๋อ ที่แท้ ที่ดินนี้ก็เป็นที่ของตระกูลพรหมดินนี่เอง แล้ว คุณตามีสัญญาเช่าหรือเปล่าคะ
สัญญงสัญญาอะไรข้าไม่รู้จัก
แล้วถ้า คุณตาโดนไล่ที่ คุณตาจะทำยังไงล่ะคะ
ก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรม
ขอบคุณมากนะครับที่ อุตส่าห์ออกไปข้างนอกกับผมด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าว่าจะไป ดูหนังดูหนังอะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบายค่ะ <laughs> ขับรถดีๆนะคะ
ครับ
น้อย ยายอยากจะเตือนเรื่องคุณอธิวัฒน์ เลี่ยงได้เลี่ยง หลบได้หลบ ถ้าไม่อยากมีปัญหาร้อนใจ ของอะไรที่สูงสุดสอย อย่าไปตะเกียกตะกายเอามา หัดเจียมตัวเจียมใจเอาไว้บ้างนะ ที่ยายบอกเนี่ยเข้าใจไหม
ยาย ไปกันใหญ่แล้ว จริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะ น้อยก็แค่อยากตอบแทนพี่ เอ่อ คุณอธิวัฒน์ ที่เขาช่วยน้อยจากพวกอันธพาลต่างหาก ไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะ
บุญคุณก็ตอบแทนกันไปแล้วนะ ต่อไปนี้ก็เลิกยุ่ง ถ้ายายพูดแล้วไม่เชื่อฟังกัน ต่อไปก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่ายาย
จ้ะ ยาย
คุณยังทำงานอยู่อีกเหรอคะ แผลคุณยังไม่หายเลยนี่
ผมคิดว่าผมจะไม่ได้เจอหน้าคุณซะแล้วสิวันนี้
ทำไมล่ะคะ
ก็ผมเห็นว่าคุณมีแขกคนสำคัญมาหาถึงโรงพยาบาลซะด้วย
คุณก็มีคนสำคัญอย่างคุณนิสา ไปรับถึงโรงพยาบาลเหมือนกันนี่คะ
ไม่เอานะ เลิกพูดถึงเรื่องคนอื่นดีกว่า ว่าแต่ คุณมาที่นี่ตอนเย็นๆเนี่ย มาทำไมล่ะครับ
ฉันก็มาหาคุณไงคะ
ผมดีใจนะที่ได้ยินคุณพูดแบบนี้
คือฉันจะชวนคุณไปหาใครคนหนึ่งที่ช่วยเราไว้คราวนั้นนะคะ
ครับ ผมเองก็อยากพบผู้มีพระคุณของผมเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปเคลียร์งานก่อนนะ
คุณตาคะ นี่คุณรามนรินทร์หลานชายคุณพานุกร คนที่คุณตาช่วยไว้วันนั้นจำได้หรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่คุณตาครับ อย่าไหว้ผมเลยครับ ผมต่างหากแหละครับต้องไหว้คุณตา เพราะว่าคุณตาเป็นผู้มีพระคุณกับผมกับคุณรถ
ใช่ค่ะ
คุณเป็นหลานชายของเจ้าของที่ดินที่นี่ คุณมีพระคุณต่อผม
แต่ผมเป็นเด็ก ผมต้องไหว้สิครับ สวัสดีครับคุณตา
งั้นก็ถือว่าไหว้พระกันแล้วกันนะ อ่าก็ขอให้ทั้งคู่เจริญเจริญนะ ที่นี่มันก็ในไร่ในสวนอะนะ ไม่มีหรอกไอ้น้ำแดงน้ำเขียวอะไรเนี่ยมีแต่นี่แหละนะน้ำสมุนไพร
ขอบคุณครับ
เออกินซะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ ข้าตอบแทนให้กับเองสองคนก็แล้วกัน
แค่นี้ผมก็ซึ้งใจน้ำใจของตาแล้วนะครับ อร่อยดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ้าว เออนี่มันก็ใกล้จะค่ำแล้วนะ ข้าว่าเองสองคนรีบกลับไปเถอะไป เดี๋ยวมันจะอันตราย
งั้น เราขอตัวกลับก่อนนะคะ
ลาแล้วครับคุณตา
โชคดีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ อืม นี่แฟ้มสุดท้ายแล้วอะครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอก็แสดงว่า ตาดำเนี่ยไม่เคยมีสัญญากับเรามาก่อน
งั้นถ้าต้องร่างสัญญาขึ้นใหม่ ฉันขอเสนอว่าคุณควรทำสัญญาระยะยาวนะคะ แต่ดำจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องถูกไล่ที่นะคะ
ก็ดีครับ แล้วผมก็ยินดีมากๆด้วย เอาเป็นว่า ผมจะเก็บค่าเช่าตาดำถูกๆ แล้วถ้าเกิดเดือนไหนตาดำไม่มี ผมก็ไม่เก็บเลยเป็นไง นี่คุณรถ คุณรถไม่ต้องขอบคุณผมอีกนะ
ฉันไม่ขอบคุณก็ได้ค่ะ แต่ตอนที่คุณทำสัญญาวันพรุ่งนี้ ฉันจะช่วยคุณดีไหมคะ
ดีครับ
งั้นฉันทำอาหารไปให้ตาดำด้วยดีกว่าค่ะ
เยี่ยมไปเลยอ่ะ นี่ คุณคุณรถ เดี๋ยว ผมจะช่วยคุณรถทำอาหารด้วยนะ ทำไปกินไป ก็น่าสนุกดีนะครับ
ฉันทำให้ตาดำกินนะคะ
งั้นผมก็จะถือว่า ผมอาศัยเกาะตาดำกินก็แล้วกัน
ก็ได้ค่ะ แต่มีคนตายในบ้านเรามาต้องสามวันแล้ว รถต้องบอกเจ้าของบ้านสิคะ
ใครใครเบรกอะ
อย่าให้ผมรู้นะ ว่าใครฆ่าน้องสาวผม
บางทีการตายของปลิก อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่หนูรถถูกฉุดก็ได้
คุณฆ่าฉันทำไม
แกจำได้ใช่ไหม ว่าใครฆ่าแก
นิสา
ฉันลืมตา ตื่นขึ้นมาก็ไม่คุ้นมัน ไม่มีเสียงใดฉันเงียบงัน เหมือนโลกนี้ไม่มีใครเลย ฉันเดินไป อย่างลำพังเดียวดายใจเอ่ยก็ไม่เห็นใครไม่คุ้นเคยเมืองนี้ไม่มีผู้คน ที่เดิมๆที่เราเคยเดินคุยด้วยกัน มันก็ไม่เป็นอย่างทุกวัน มันมืดมนเมื่อไม่มีเธอ ฉันเข้าใจ กับเหตุการณ์ใดๆเสมอแต่เมื่อถึงวันที่เสียเธอหยดน้ำในตาก็ไหลหยุดไม่ไหว ตรงที่ฉันยืนอยู่นี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมองด้วยตาเปล่าตรงนี้ที่เก่า มันอ้างว้าง มันกลายเป็นเมืองร้างยิ่งคิดถึงเธอ แค่ไหนยิ่งเลือนหายไป ทุกอย่างใจที่มันสั่นมันก็ไม่ต่าง กับซากเศษความรักเศษความหลังชีวิตมันว่างเปล่า
แต่มีคนตายในบ้านเรามาต้องสามวันแล้วรถต้องบอกเจ้าของบ้านสิคะ
ใครใครเบรกอะ
อย่าให้ผมรู้นะว่าใครฆ่าน้องสาวผม
บางทีการตายของปลิก อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่หนูรถถูกฉุดก็ได้
คุณฆ่าฉันทำไม
แกจำได้ใช่ไหม ว่าใครฆ่าแก
นิสา
แต่มีคนตายในบ้านเรามาต้องสามวันแล้วรถต้องบอกเจ้าของบ้านสิคะ
ใครใครเบรกอะ
อย่าให้ผมรู้นะว่าใครฆ่าน้องสาวผม
บางทีการตายของปลิก อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่หนูรถถูกฉุดก็ได้
คุณฆ่าฉันทำไม
แกจำได้ใช่ไหม ว่าใครฆ่าแก
นิสา